สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พุงปิ้นกินแหลก Channel ครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนทุกคนทุกแห่งทุกแขวงทุกเขตทุกประเทศทุกอาณาจักรคือเก่าคือเดิมเด้อครับเด้อ มื้อนี้วันหยุดสู้ซอกครับผมได้มาเล่นน้ำนองครับผมอาตี Channel ครับผม
ครับผมก็ได้เมนูซอยจุ๊เนาะมื้อนี้เฮากับอ้ายกับซายเพิ่นมาเล่นน้ำครับ ก็ได้นี่พี่น้อง เนื้อตอนใหญ่ๆตับก็ได้มาสองตอนครับพี่น้อง มาครับบ่เว้าหลายใส่กันโลด
น้ำจิ้มน้ำเจียวเฮา
เออ เดี๋ยวซอยเนื้อก่อนเอากล้องเข่ามาขึ้นมา
ซอยเนี่ยกันบ่เอา
กล้องเข่าขึ้นมาเบิ่ง
คือเขาครับ มื้อนี้สองคนกองใหญ่ครับผม
กล่องใหญ่ๆใส่กันโลดพี่น้อง
ครับผมอัดมาเต็มกองครับ
อ้ายเพิ่นมาหาพี่น้องซื้อ
อุ่นใจครับ
เนื้อมาบังนี่แหละครับไปเช้าๆรถไถมาครับผม ซื้อเนื้อมาหา อ้ายเพิ่นกิน แซ่บๆนำกันข้าวเช้าบ่แม่นเช้าดอกจักโมงแล้วนี่
บ่แม่นที่เที่ยงแล้วบ่
ป่านนั้นแหล้วเวลาเกาหลี ตอนใหญ่ๆแล้วเด้อพี่น้องตามสไตล์อาตี Channel แล้วครับ
อาตี Channel จัดให้ครับมื้อนี้ครับมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องนุ่งครับผม
โอ้ มีดบ่เข้าวะ
มีดบ่เข้าหรือมันหยาบมันเหนียวกว่าเดี๋ยวนี้
บ่แม่นลายมันตัวนี้
น้ำมันแซ่บคือเก่าหั่น
เอาซ้ำนี่ไปก่อน
เอาส่ำนี้ก่อน
ตอนใหญ่ครับ กะพี่น้องวันหยุดยาวเนาะ ใส่แซ่บๆนำกันครับ ซอยจุ๊
ซอยจุ๊แซ่บๆเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน วันหยุดยาวของเกาหลีครับผม อาตี Channel จัดให้ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าว
จวดบอกเลยว่าจวด
เด่นน้ำนองน้ำนงครับผม
เอา
เอานะ น้ำจิ้มน้ำเจียวเฮาขึ้นมา
นี่ครับน้ำจิ้ม
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู
ข้นๆพี่น้องข้นๆเลยมื้อนี้
อาตีจัดให้ครับ
เนี่ยเอาไว้นี่เอาไว้นี่
สุดยอดรสเด็ดครับผมเอาเข่าเฮาบ่นี่
มาจก
ไว้ทางไหนล่ะ
นายก็ได้
ตั้งไว้ทางหน้าก็ได้เอา นำเด้อพี่น้องคือเก่าแล้วครับสูตรพุงปิ้นกินแหลกจวดจ้าดฟาดบึ้มครับผม เอาอันไหนก่อนเอาอาตีนำเบิ่งก่อนดู
นี่ครับ สดเด้อพี่น้องสดเลย
ตอนใหญ่ๆ เฮ้ย ผมที่นำเบิ่งนำเลย สุดยอดเทียบตับหวานๆนี่เพิ่นว่านะ
โอ้ขอท่าขอท่าหวาน
มาพี่น้อง
โอ้ผักไม่ได้บอกพี่บอกน้องเลย ผัก
เอาผักห้อง มื้อนี้เด้อพี่น้องก็มีบักแตงน้อยครับผม ได้บักแตงน้อยมา แล้วก็ผักอีเลิศเด้อครับเด้อ ผักอีเลิศ แล้วก็ได้ต้นหอม หลายๆอย่างครับผมกองร่วมๆกันอยู่ในกับผักอีหยัง
เนี่ยพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆที่รถ
คำใหญ่ๆอุๆ เพิ่นว่า
ฮะ
มามามา หวัดดีพี่น้องนำกันด้วยนี่
สวัสดีครับผม
มาบอกใส่น้ำกันบอก
มาแม่
ตัว อาหารสิงโตครับมื้อนี้ สุดยอดเลย
คำอุอุ แต่ก่อนเพิ่นว่าคำององเด้พี่น้อง คำใหญ่มันเว้าบ่ได้ครับผมคนถามก็เลยบ่ปาก
เสียบคือเก่าซอยจุยำใดก็ได้ เดี๋ยวจุเรียกพาไปเก็บบักเกาลัด เขาปลาเขา
กินอาหารสิงโตกินแล้วแล้วก็เข้าป่าเข้าดงไปยังซั่นบ่
ครับผมนะ
มามา
เอาขั้นเบิ่งสองซองนี่จะเจออาหารครับผมเชิญรถอาทิตย์ใช่แล้วครับ พุ่งเป็นจิตแหลกครับผม
มาพี่น้องตับคำใหญ่ๆครับ ใส่กันรถ เบิดแท้ๆแก้วมื้อนี้
นำครับ
คักขนาดพี่น้องเลย
ใส่เข้าไปครับผม
มีผักอีเลือดพร้อมอ้ายเพิ่นซื้อมา หม่องเพิ่นอยู่ผักหลายครับพี่น้อง แต่หม่องผมบ่ค่อย มีผักไทยดอก
แพงคือกันล่ะครับพี่น้อง ผักบ้านเฮาเนาะธรรมดาล่ะครับ
ผักบ้านเฮามาอยู่เกาหลีมันเลยแพง มันบ่ถืกหม่องถืกบ่อนมันเด้
โอ้แจ่วเฮาเป็นจั่งใดอาเตียคือโกนจกโอกแล้ว
โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยซอยจุเนี่ย
นี่แหละครับสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาล่ะครับ เฮ็ดจั่งใดอาเตียเอาห่อใส่ในนี่บ่
ว้าวเลย คำใหญ่ๆเลย
คุยเอาเลยบ่เนี่ย เบิดเท่านั้นพี่น้อง
หอมหอมพี่น้องนี่ ผักซีผักซี หอมดีขนาดครับ
บ้านเฮาเอิ้นผักหยังเนี่ยหอมป้อมบ่
บ่รู้หอมป้อมนี่วะ
หอมป้อมเด้อ
เว้าอีสานบ่ชัดนะเว้าลาวใครเนี่ย
เนื้อใหม่ๆสดๆพี่น้อง พันเอาจั่งซี้ คุยเบิ่งดูบัดนี้
ตับตอนนี้ไหม เป็นตาแซ่บท่านนี่
จัด
พี่น้อง สดเอาเลยครับ สุดยอดอีหลี ตับมันหวานดีเนาะ
มึงดู พันเทต้นหอมนี่แซ่บๆมึงดู หวานมันขนาดตับโอ้หลุดหลุดหลุด โอ้หลุดหลุดหลุดอีหลี มาพี่น้อง
จะคำมึงก่อนนะ อืม
แตงน้อยแซ่บแซ่บพี่น้องกรอบดีขนาด
ขอหาครับผม แซ่บเนาะตับมันหวานดีไหม เนื้อกับพลอยๆเลยครับ บ่หยาบบ่นั่น ตับกับหวาน พี่น้องเอ้ยเขาเกือบเบิดกล้องครับ
กินแซ่บกินนัวครับโดนๆได้มาพ้อกัน ขมได้ใจขนาดว่าแจ่วก็ได้
โอ้ยสุดยอดนั่นแหละ
เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
อาตีจัด ตอนสุดท้ายครับตับเอาไว้ให้น้อง <laughs> ตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายเนาะ
นี่ครับ
ของแซ่บเพิ่นให้มาหน่อยเนาะครับพี่น้องโอ้อยู่นี่อีโอ้อีกตอนหนึ่งเหนียว เอาไว้ให้น้องครับผม อาตีจัด
ของแซ่บครับ หวานจ้วยพุ่นเลยเนาะ
หวานหอมมันดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแต่ผู้มักเลยครับพี่น้อง
แม่นของกินที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก
ลิ้น
ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อพี่น้องเอ้ย
มัน บางคนกับบ่มักครับมันบ่ถือปากถือลิ้นเนาะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย
แซ่บครับผมตับ
คุยกับเขายังไงเลย
เอาเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ อิ่มแล้วครับยังเหลืออยู่ก็เอาไว้เฮ็ด เมนูหน้าต่อไปครับเอาไว้ปิ้งไว้ย่างก็ว่ากันไปครับผม
ไว้ย่างกระเสียบเนี่ยพี่น้อง
เอา
เนื้อตอนใหญ่ๆ
ครับ
นี่ครับผมกับมื้อนี้กับกินกับอ้ายซ้ายกับแซ่บนัวเขากันลงโตคือเก่าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้อ้ายเพิ่นนำครับทางช่องเอียงเกาะ
พุงปิ้นกินแหลก Channel ครับผม
พุงปิ้นกินแหลก Channel ครับผมมื้อนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ